ว ไปซื้อของงวดนี้ ไปสองล้านคือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ก็อั่น รอบนี้ไคแหน่ บ่ได้เบิดหลายปานใด อาทิตย์นี้หมดไปสองล้าน ปกติมันก็สิสี่ร้อยกว่าดอลลาร์เนาะสองล้าน แต่ว่ารอบนี้เบิดไปสามร้อยยี่สิบกว่า โอ้ ดีใจหลาย เหลือเงินตั้งแปดสิบกว่า เกือบร้อย เออ เหลืองบ เพราะว่าตั้งงบไว้ทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละสี่ร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อกับข้าวกับน้ำ เทิงของหมานำของคนก็สิประมาณสองร้อยแล้วก็หมาก็สองร้อยอิหยังประมาณนี้นะ อืม แต่ว่าพวกไอ้พวกที่ของไอ้ เป็นเนื้อเป็นหยังเอาเข้าตู้เย็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าก็บ่ได้เอามาโชว์ให้เบิ่ง เพราะว่าเอาเอามาก็ต้องฟ้าวเอาเข้าบ้าน โอ้ เข้าตู้ อ้าวคาบอิหยังมาล่ะบักหลาแหม ให้มามีดูสิ นี่แม่หน่อยมันแพงเนาะอาหารสัตว์ตัวพี่น้อง โอ้ยปวด กระโดดลงรถพี่น้องกระโดดขึ้นรถนะ อันกระบะท้ายมันน่ะเนาะสิเก็บของลงรถน่ะนะบัดนี้ข้อยละโดดพลาดพี่น้องเจ้าคิดเบิ่งเห็นดาวเลยพ่อใหญ่ว่าโอ้ยเธอเห็น star เลยว่าซั่นอันอันหงายท้องหงายล้มทั้งยืนน่ะพี่น้องเจ้าคิดเบิ่ง เออ หงายขึ้นไอ้แบบขาก้าวพลาดแล้วทีนี้ก้นกบข่อยก็เลยก้นทางลงข่อยก็หงายหัวก็น็อกพื้นลง เห็นดาวอีหลีเอ่ออึ้งไปประมาณสามนาทีล่ะพ่อใหญ่ก็จับขึ้น โอ้ ฟ้าวหรือจั่งใดบ่ข่อยก็ฟ้าวเนาะพี่น้องเนาะเออเห็นเห็นดาวเลย ข่อยนี่ ก็ได้อิหยังมาแหน่เบิ่งดูเออก็สิเว้าบ่ติดกับมันโอ้ยพอได้ทำคลิปนะพี่น้องอือ อันนั้นก็ซื้อกระปุกพี่น้องกระปุกมาใส่อาหารแบบเวลาเรากิน กินแล้วนะเราก็สิได้ปิดแงบเข้าไปในนี่นะใส่เนื้อใส่หยังก็ได้นะ ก็ได้อาหารหมา ห้อยปกติบ่เสียงคือสั่นๆเนาะตกรถ นี่ อันนี้ให้มันกัดเล่นนะพี่น้องใครก็มันสิไปกัดไม้กัดไหลมันก็มักกัดอยู่แล้วนะอันนี้เออก็ฝึก ฝึกฟันน่ะนะอันนี้มันถูกถูกอยู่นี่กล่องนี่มันประมาณสิบเอ็ดดอลลาร์นี่พี่น้องนี่เออ ส่วนมากขนมหมามันจะแพงนะพี่น้อง อันนี้ก็ เอ่อสิบดอลลาร์สิบเอ็ดดอลลาร์คือกันนี่ นี่ที่อันนี้มันจะมีไก่ด้วยเนาะไก่พัน พันด้วยไก่เอ่อสิ้นไก่อีหลีเนี่ย มันหอมอันนี้หอมหอมพี่น้อง อืม บัดนี้ของแมว ของแมวนี่ซื้อมาสองกล่องเด้อกล่องหนึ่งพ่อใหญ่เอาไปแล้ว เอาไปเปิด ไอ้แนวเลียแมวหั้นนะพี่น้องนี่ เขามากมากโอ้ย อืมเล็บก็บ่ได้ทาเล็บลอกบ่ได้ตัวนี้ เฮาโซ่ อืม โอ้ยเมื่อยเมื่อยอืมก็ประมาณเท่าใดเอ้ยเท่าไหร่วะสิบสองดอลลาร์บ่หรือสิบสามนี่แหละมันสี่สิบซอง แล้วก็อาหารเจ้าของอันนี้ข่อยข่อยมักกินมักกินเผือกพี่น้องเออต้มแล้วก็มักกินเผือกกินมันบ่หยหน้าหนาวหน้าหยังข่อยก็กินคือเก่าเด้อเผือกพี่น้องข่อยข่อยแซ่บมันนี่ก็ได้บักเขือเทศบ่ได้ปลูกบักเขือเทศพี่น้องซื้อเขากินเอาอืมบัดนี้ก็ได้อันตับไก่เอ้ยตับอันตับงัวรู้สึกว่าอยากกินตับเออก็สิมาย่างกินนั่นนะพี่น้องเออสองแพ็คเออนี่ได้ของโปรดสิ่งที่ข้อยจะซื้อทุกทุกสัปดาห์นี่พี่น้องมันก็สิแม่นอันนี้เนาะนี่อันอันกระเพาะหมูเด้อพี่น้องเด้อกระเพาะหมูนี่ข้อยต้องซื้อกระเพาะหมูกระเพาะหมูอันสัปดาห์ละสองสองกระเพาะพ่อใหญ่ว่าโอ้ยข้อยสิฮากแตกว่าซั่น <laughs> พอโหว่าจะซื้ออีหยังเออข้อยซื้อนี่แหละข้อยข้อยของมักอือแล้วก็ซื้อปลาหมึกปลาหมึกบังบังบังปลาหมึกสามแพ็คเอาเข้าตู้เย็นไว้แล้วเด้อพี่น้องเด้อตู้เย็นโอ้ยข้อยสับสนข้อยเมื่อยพี่น้องข้อยข้อยวินหัวอยู่นะข้อยก็ฟ้าวอันใดมันจำเป็นก็เอาเข้าตู้ก่อนน่ะนะนี่ก็ได้ปลาอันนี้ปลานี่มันเอิ้นปลาหยังน้อพี่น้องบ้านเฮานี่มันเอิ้นปลาหยังน้อนี่เก้าดอลลาร์กว่าเกือบสิบดอลลาร์นี่ปกติมันโอ้ยแพงเด้ปลานี่ปกติสิบสามดอลลาร์มื้อนี้เลือกเอาที่โตอันโตมันก็ใหญ่เติบอยู่หั่นล่ะเนาะอันส่ำเกือบแม่นจานพุ่นล่ะพี่น้องข้อยมักปลาชนิดนี้มันแบนๆใหญ่ๆแต่เนื้อมันอร่อยแหมเนื้อมันแซ่บคักนะอืมบัดนี้ก็สิอาหารแมวเนาะอืมโอ้ยคาบลูกไปไสเนาะอีแมวก็เลยก็อาหารแมวอาหารสัตว์นี่มันสิแพงบ่อิหยังลูกอิหยังอันนั้นกล่องหนึ่งนี่ก็ประมาณมันเป็นคัพอะนะพี่น้องมันเป็นกระป๋องเนาะอาหารกระป๋องโอ้ยมันก็สิเป็นแล้วแต่ว่ามีสี่สิบ สี่สิบกระป๋องหรือว่าสามสิบสองกระป๋องอิหยังสินะมันก็สิตกประมาณสามสิบกว่าสามสิบกว่าดอลลาร์เนาะพี่น้องก็ประมาณเกือบพันบาทพุ่นเด้ต่ออันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ของหมาหมาก็ยี่สิบแปดดอลลาร์พี่น้องมื้อนี้ก็มันสิแพงก็มันสิสัปดาห์ละสี่ร้อยดอลลาร์ซื้อกับข้าวกับน้ำบัดนี้ก็อันนี้เนาะโค้กนี่ก็ต้องได้ได้สามกล่องเด้ออันนี้สองกล่องอีกกล่องหนึ่งอีกกล่องหนึ่งอีกกล่องหนึ่งอยู่อยู่หลังรถเอามาบ่ไหวพ่อใหญ่ว่าปล่อยไว้หั่นล่ะเดี๋ยวข้อยเซาเมื่อยข้อยสิไปเอามาให้ดอกว่าซั่นขนบ่ทันได้เบิดอยู่ของก็เลยพี่น้องข้อยข้อยข้อยอาการบ่ค่อยดีนะพี่น้องก็เลยแบบเออก่อนสิเก็บของก็อันพอดีบ่ทันได้มีคลิปลงเนาะก็เลยอันขอถ่ายคลิปซะก่อนน่ะนะพี่น้องอืม บ่ไหวปานใดก็เก็บ อิหยังล่ะนี่อัน เบอร์โทรแปลกๆอันเบอร์นี้มาดูดูพี่น้องละพ่อใหญ่ว่าอย่าไปหารับเด้อพวกสแกมเมอร์สแกมเมส่วนมากสแกมเมอร์อเมริกาเนาะข้อยก็เบิ่งข่าวอยู่ว่าเขาว่าก็มีคือกันว่าซั่นน่ะข่าว ที เอ็น เอ็น น่ะเนาะมีนั่นแหล้วพ่อใหญ่ว่ามีแต่ว่ามันบ่แม่นพวกจีนเด้พี่น้องเออสแกมเมอร์ทางอเมริกานี่เพราะว่าพ่อใหญ่ว่าส่วนมากสิเป็นพวกปากีสถานพวกอินเดียกับปากีสถานพวกนี้มันอันตรายซังตัวพ่อใหญ่ซังอืมพวกนี้โอ้ยแต่ว่าประเทศนี้บ่อันที่บ่บ่แม่นอันก็จีนก็วุ่นวายอยู่แต่ว่าอันนี้ไม่ได้พูดถึงความเกลียดชังเนาะแต่ว่าเราเว้าแต่เราเนาะข้อยก็บ่มักดอกคนอินเดียอืมเขาอันนั้นนะส่ำอินเดียไอ้ส่ำส่ำจีนนั่นแหละพี่น้องกลางเพราะว่าข้อยเจอกับตัวเองเด้ออันนี้แชร์ประสบการณ์เจ้าของเนาะไปซื้อของแล้วว่าฮ้องด่ากันส่งเสียงส่งเสียงอยู่ไอ้ที่ Walmart เนาะจั่งว่าพ่อใหญ่บ่บ่เลือกเขาบ่แม่นว่าจั่งซี้เด้อพี่น้องถ้าหม้องใดที่มีคนดำเยอะๆพ่อใหญ่บ่เข้ากับอันพวกอินเดียเลาบ่เข้าเลยเพราะว่ามันมันมันแบบเมืองข้อยน่ะไอ้คนดีก็มีเนาะแต่ว่าพูดถึงกรณีนี้มันมันสิมีพวกนักโทษพวกคนดำคนหยังหลายนะมันมาอยู่เมืองข้อยนะพี่น้องโอ้โฮมันมีแต่พวกบ่ดีน่ะอืมแบบพวกไอ้ขออาหารฟรีจากรัฐบาลอิหยังจั่งซี้นะอันไอ้ Walmart ใกล้บ้านน่ะก็เลยบ่เข้าจักเที่ยเพิ่นสิไปหม้องถิ่นคนขาวพู้นต่างเมืองต่างรัฐพู้นล่ะพี่น้องเออไปชอปปิงต้องต่างรัฐนั่นล่ะพี่น้องเลาบ่เข้าเดะอันหม้องใดที่อันนี้แบบว่าเคยฉุกเฉินเข้าไปแล้วเลาว่าอุ๊ยไม่เอาอีกแล้วไม่เอาฉันไม่ชอบว่าซั้นเออบ่ชอบก็บ่ชอบตั่วอือมันแย่แล้วข้อยนี่เจอกับเจ้าของเที่ยหนึ่งเนาะมาตีสนิทข้อยแบบว่าขนาดแบบว่ามาใกล้ๆข้อยแล้วมาเว้าโน่นเว้านี่มาคุยนั่นคุยนี่เจ้ารู้ว่าหยังข้อยน่ะเปิดซิปกระเป๋าไว้กระเป๋าอั่นกระเป๋าสตางค์น่ะเนาะพ่อใหญ่ละด่าว่าซั้นก็บ่ถึงกับด่าดอกเพิ่นแบบว่าเธออย่าทำอย่างงี้นะเนี่ยดูไหมว่าเขามาคุยกับคุณน่ะคืออะไรดึงข้อยไปเดะเดี๋ยวนี้ข้อยก็เลยลืมโอ๊ยเงินข้อยเป็นแหนบอยู่เนาะอันข้อยข้อยอันกระเป๋าข้อยบ่รูดซิปหั้นน่ะพี่น้องแบบกระเป๋าสะพายน่ะเนาะแล้วเอกสารก็เต็มอาญะอยู่บัดนี้ก็คาเว้าเขาชวนเว้าอิหยังข้อยก็อ๋ออ๋อฉันก็เป็นคนเอเชียโน่นนี่นั่นนึกว่าเจ้าบ่แม่นว่าสิไปอั่นแสดงตัว friendly กับคนทั่วไปบ่แม่นประเทศเจ้าเดะเพิ่นว่าเธอต้องระวังตัวนะเธอมาอยู่นี่เธอต้องระวังการคบคนแม้แต่การทักทายคนก็บ่ได้เดะเห็นไหมสังเกตไหมไม่มีใครอยากไอ้คุยกับใครหรอกเออเขาก็อยู่ใครอยู่มันเห็นบ่ล่ะเจ้าว่าเพิ่นก็ว่าเรียนรู้เอาเราก็ จากนั้นข่อยก็เลยย้าน ข่อยก็เลยโอ้ย เพิ่นก็เลยบ่พาเข้าอันหม้องใดที่มีคนประเภทนี้แล้วบ่เข้าเลยนะพี่น้อง อืม อันนี้บ่ได้ว่าหยังเด้ว่าในกรณีเจ้าของที่พบเจอนะแล้วก็พ่อใหญ่เพิ่นก็บอกนำเพราะเมืองข่อยเป็นเมืองสีแดงเด้อพี่น้องไม่ได้ตั้งใจจะเกลียดชังพวกสีผิวเด้อแต่แต่เมืองข่อยน่ะมันเป็นนักโทษจากไอ้ชิคาโก แล้วเขาปล่อยนักโทษมาแล้วมันมาอยู่เมืองข่อยน่ะพี่น้อง หลาย เพราะฉะนั้นเมืองข่อยมันเป็นเมืองแบบคล้ายๆว่าเมืองสีแดงอยู่นะเออ รัฐข่อยเนี่ยวะเออมองมองที่ข่อยอยู่เมืองอำเภอจังหวัดข่อยอยู่นั่นอำเภอเก่าน่ะเนาะเออนั่นแหละจังหวัดเก่าแถวนี้ล่ะแต่แถวเมืองใหม่นี่บ่มีคนดำพี่น้อง อืม <laughs> บ่มีดอกมีแต่พวกคนพื้นที่แล้วก็เพราะว่าพ่อใหญ่อยู่พื้นที่เก่าเนาะมันมีแต่พวกสูงอายุแล้วก็พวกพื้นที่แล้วก็พวกที่เกษียณอายุอะไรประมาณเนี้ยพี่น้องเออ มันเป็นเมืองที่น่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อเมืองข่อยเมืองใหม่เนี่ย อืมเพราะเป็นเมืองเกิดพ่อใหญ่นะ